ครับสวัสดีครับผมนรินทร์คำวิชัยนะครับ ประธานสมาพันธ์ SME ไทยจังหวัดพะเยานะครับ ขอเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องนะครับ มาเที่ยวตลาด SME ชิม ชอป แชร์แลกว๊านนะครับ
ทำนองซอ
บรรยากาศที่กว๊านเนี่ยถือว่าสวยงามมากนะครับ ยามเย็นอากาศร้อนๆขอเชิญพ่อแม่พี่น้องที่อยู่ในพื้นที่ หรือ อำเภอที่ใกล้เคียงนะครับ หรือนักท่องเที่ยวที่ได้มาท่องเที่ยวจังหวัดพะเยาแล้วนะครับ ตลาด SME นี้ มีทุกวันพุธนะครับ พุธช่วงเย็นนะครับ ครับผม การจัดตลาดนี้ครับเพื่อช่วยเหลือผู้ประกอบการ SME ในช่วงภาวะ โควิด -19 นะครับ เพื่อให้ไมโคร SME หรือ SME ของจังหวัดพะเยาหรืออำเภอใกล้เคียงนะครับ ได้เข้ามาจับจ่ายใช้สอยนะครับ ได้มีการกระตุ้นเศรษฐกิจช่วยเหลือนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอันนี้คืองานฝีมือนะครับ อันนี้คือเป่าแก้วนะครับ ท่านมาจากศูนย์ ศิลปาชีพบางไทรนะครับ ท่านได้กลับมาอยู่บ้านก็เลยเอาสินค้าดีๆ ไม่ว่าจะเป็นการเป่าแก้วนี้นะครับ เป็นงานฝีมือนะครับ ได้ออกมาจำหน่ายมาโชว์เพื่อสร้างรายได้ในพื้นที่นะครับ สวัสดีครับ อันนี้คือ ของดีจังหวัดพะเยานะครับของดีมีอะไรบ้างครับท่าน
เป็นตัวนี้เป็นพระเครื่องนะครับ เมืองพะเยานะครับเนาะ แล้วก็เป็น พระพื้นบ้านนะครับตอนนี้ยังไม่ได้จำหน่าย
ครับ อันนี้จะเป็นของดีจังหวัดพะเยานะครับฐานมาที่ตลาดนัด SME ได้นะครับ อันนี้คือเครื่องเงินนะครับ อันนี้เครื่องเงินนี่มาจากไหนครับเนี่ย
จากโรงงานนะ
อันนี้เครื่องเงินจากโรงงานนะครับ อันนี้เป็นของฝากถือว่าเป็นการช่วยเหลือผู้ประกอบการ SME นะครับว่าสินค้าของเราก็มีหลากหลายนะครับ ครับผมอันนี้คือต้นไม้นะฮะ อันนี้ก็เป็น สินค้านะครับ อันนี้คืออะไรนะครับ
น้ำพริกแจ่วบ้องครับ
แจ่วบองนะครับ
แล้วก็น้ำพริกกากหมู
อันนี้น้ำพริกกากหมูนะครับ อาหารพื้นเมืองนะครับ คือตลาดนี้เป็นตลาดวัฒนธรรมนะครับ พยายามเอาสินค้าเกี่ยวกับวัฒนธรรมออกมาจำหน่ายให้ผู้ประกอบการนะครับให้
โอท็อป
นักท่องเที่ยวนะครับ ได้เข้ามาในพื้นที่นะครับ อันนี้คือข้าวกั้นชิ้นนะครับยามเย็นๆนะครับ มาท่าน มาทานข้าวเบาๆนี่คือข้าวกั้นชิ้นของเหนือโดยตรงเลยนะครับ
อาหารทางเหนือค่ะ
อาหารทางเหนือนะครับ ครับ อันนี้คือสวัสดีครับ
สวัสดีครับท่านประธาน
อันนี้คือ หมูหวาน
หมูสวรรค์ครับ
หมูสวรรค์นะครับ
หมูสวรรค์เมล็ดผักชีหมูแดดเดียว
ครับ อันนี้รสชาติดีนะครับ ผมชิมแทบทุกอาทิตย์เลยนะครับ
<laughs>
แล้วก็อันนี้จะเป็น อันนี้จะมีผักออร์แกนิกนะครับ
ครับผม
ผักออร์แกนิกที่ปลอดสารนะครับ
ปลอดสารพิษครับ
ปลอดสารพิษ เข้ามาได้ขาย ในตลาดของเราด้วยนะครับ ครับ สวัสดีครับ อันนี้คือไส้อั่วนะครับไส้อั่วนี่จะเป็นปลานิลด้วยนะครับคือปลานิลของจังหวัดพะเยานี่เยอะมากก็มีการนำปลานิลนะฮะมาแปรรูปเป็นไส้อั่วนะครับแล้วก็ของท่านมีอะไรบ้าง
แหนมปลานิล
แหนมปลานิลครับ
ครับ และยังมีน้ำพริกเผาปลานิล
น้ำพริกเผาปลานิลครับ
ครับผม
พยายามแปรรูป เกี่ยวกับปลานะครับปลานิลเพื่อให้เพิ่มมูลค่านะครับ
ครับ โอ้นี่
เสนอครับ ครับ ครับ อันนี้มะขามที่ไหนครับพ่อ
ปงครับ
อำเภอปงนะครับอันนี้คือมะขามของจังหวัดพะเยาแล้วนะครับมะขามหวานสีทองนะครับอันนี้รสชาติหวานนะครับอันนี้โลถุงเท่าไหร่พ่อ
อันนี้ถุง70นี้90
อันนี้สวยนี่คือ90 บาทนะครับ อันนี้ถือว่าสวยแล้วก็อันนี้70 บาท นะฮะมีอันนี้3 โล 100ก็มีนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อันนี้คือ ส้มอะไรส้มมาจากไหนครับเนี่ย
ส้มมาจากฝางเชียงใหม่ครับ
อ๋อส้มหมดอันนี้คั้นกันสดๆเลยนะครับ ว่ารสชาตินี่
กันใหม่ๆขายกันสดเลยครับ
ขายสดๆเลยนะครับถือว่า เป็นยังไงบ้างครับ
อร่อยค่ะ
อร่อยมากครับยังไงก็
อันนี้ลูกค้าประจำ
อันนี้ลูกค้าประจำครับ ครับผมครับ
ครับ
สวัสดีครับอันนี้คือลูกชิ้นนะครับ ชิ้นไม้ละ10
ไม้ละ10 บาทครับ
บาทนะครับอันนี้ก็มาขายทุกอาทิตย์นะฮะ รสชาติดีนะครับ
มีสี่อย่างนะครับ มีเอ็นเนื้อเอ็นหมูหมูล้วนเนื้อล้วนนะครับ
อันนี้ออกไปเลย
ให้เลือกนะครับ
ครับ ครับผม ครับสวัสดีครับ
อ๋อสวัสดีค่ะ
อันนี้กล้วยที่ไหนครับพ่อ
ของแม่ใจ
อันนี้กล้วยที่แม่ใจนะครับ ว่าเห็นไหมว่าสินค้าที่มาออกนะครับ ผู้ประกอบการของเราเนี่ยมีทั้งแม่ใจมีทั้งอำเภอเมืองแล้วก็เมื่อกี้ปงนะครับเพราะว่าสมาพันธ์ SME ต้องการให้ คนในจังหวัดพะเยานะครับได้มีพื้นที่จำหน่ายสินค้านะครับช่วยเหลือผู้ประกอบการ SME ของเรานะครับ อันนี้จะเป็นปลาดุกฟูนะครับอันนี้หมูปิ้งนะครับ อันนี้ครับสวัสดีครับ อันนี้ก็ของทานเล่นนะครับอันนี้คือขายอะไรบ้างครับเนี่ย
มีไข่ครกค่ะ
อะไรนะ
ไข่ครก
ไข่โคกอ๋อครับ
มีไข่ครกแล้วก็ปังปิ้งค่ะ
ครับอันนี้ของดีสำหรับวัยรุ่นห
จ้าของทาน
รือเด็กที่เข้ามาทานเล่นนะครับ
เล่น จ้า
ครับผม สวัสดีครับ
ค่ะ
อันนี้ก็อร่อยนะครับ นี่จะเป็นข้าวนึ่งงานะครับ อันนี้จะเป็นข้าวนึ่งงาไหมครับทานข้าว ครับวันนี้จะเป็นข้าวโพดนะฮะ เลยอ๋อไข่นกกระทาด้วยนะครับ อ๋ออันนี้ให้เด็กวาดอ๋อครับ
เปิดตั้งแต่เมื่อไหร่ถึงเมื่อไหร่
ไหนนะครับ
อันนี้เป็นกุ้งล้วนค่ะ อันนี้เป็น
ตลาดนี้เปิดทุกวันพุธนะครับตั้งแต่ 15 นาฬิกาถึง 2 ทุ่ม 20 นาฬิกานะครับ
ไปถึงวันเดือนไหน
เปิดทุกอาทิตย์เลยนะครับ ตลอดไปครับทุกวันพุธนะครับขอเชิญชวนนะครับว่า นักท่องเที่ยวในเขตพื้นที่จังหวัดพะเยาและนักท่องเที่ยวที่ได้มาท่องเที่ยวในจังหวัดพะเยานะครับ และอำเภอใกล้เคียงครับอันนี้จะมี สวัสดีครับอันนี้คือ อันนี้พิซซ่าเราก็มีนะครับ ว่าสินค้าเราหลากหลายนะครับพิซซ่าสำหรับคนรุ่นใหม่อะไรนะฮะครับ
เราให้คุณชิมฟรีครับถูกอกถูกใจแล้วค่อยซื้อหา
ครับ อันนี้จะมีใบกระท่อมนะครับอันนี้ลูกชิ้นไม้ละ3 บาทนะครับ
3 บาท
ก็มีนะฮะ
3 บาทครับไม้ละ3 บาท
ครับ นี่จะเป็นน้ำมะขามน้ำดื่มนะครับ ครับผม อันนี้จะเป็นหมูหวานนะครับ
ค่าใช้จ่ายมีไหมที่มา
ครับ ค่าใช้จ่ายคือผมเก็บคนหนึ่งไม่เกิน100 บาทเพื่อเอามาเรามีการแสดงเพื่อเอามา เป็นค่าใช้จ่ายนะครับแต่จริงๆนโยบายของสมาพันธ์เนี่ยคือไม่ได้หวังผลกำไร อะไรนะครับต้องการช่วยเหลือผู้ประกอบการ SME ในพื้นที่ของเรานะครับว่าให้มีพื้นที่จำหน่ายสินค้านะครับ แล้วก็ จะได้ช่วยเหลือผู้ประกอบการให้มีรายได้เพิ่มขึ้นนะครับ ครับอันนี้ก็คือส้มตำฮะ ครับ ท่านขอเชิญนิดนึง
อันนี้แหนมปลานิลครับ
ท่านเชิญ
แหนมปลานิล
ครับครับสวัสดีครับ
ครับ
ครับผมก็ได้มีเครื่องดนตรีนะครับอันนี้คือสล้อนะครับ สล้อเพื่อมาเล่นนะครับให้ จริงๆแล้วสล้อเนี่ยหาดูยากมากนะครับนอกจากว่าในที่มีงานใหญ่ๆนะครับแต่ทุกวันพุธนะครับเราจะมีสล้อขับกล่อม แนววัฒนธรรมให้เราได้ฟังเพลิดเพลินกับที่เรามาเที่ยวบรรยากาศที่กวานของเรานะครับว่า อากาศเย็นๆนะครับเพื่อจะได้กระตุ้นเศรษฐกิจของจังหวัดพะเยาครับ
เราก็จะมีวงสล้อซอซึงของเมืองเหนือล้านนาเมืองพะเยาเรานะครับ มันจะต้องอู้เมืองนะครับ
ครับ
ถ้าพูดภาษากลางอย่างท่านประธานเนี่ยมันไม่เข้า
<laughs> อ๋อครับครับ
กับสล้อไงเพราะฉะนั้น
ใช่ครับ
สล้อซอซึงของเมืองพะเยาล้านนาเฮานะครับเราต้องการให้มีส่วนร่วมทั้งแม่ก้าปอขายทั้งหลายเนี่ยอันนี้ก็เป็นนักร้องได้เนาะ <laughs> ขายของได้กระตังไปเพลิดเพลินม่วนใจเรามาร้องเพลงด้วยกันนะครับเพราะฉะนั้นนักดนตรีตรงนี้เราหลากหลายครับร้องรำทำเพลงสารพัดที่เราจะทำแล้วแต่ว่าไม่กล้าต้องการอะไรอย่างแล้วก็ท่านนรินทร์เนี่ยสามารถเป็นนักร้องได้นะครับ เพราะฉะนั้นพวกเราที่มาตรงนี้ไม่ว่านักท่องเที่ยวไม่ว่าชาวพะเยาเหนือใต้ออกตกมาเที่ยวตรงนี้เชิญขึ้นเวทีวัฒนธรรมตลาด SME เมืองพะเยาพร้อมกับซื้อ อาหารกินอร่อยไปด้วยกัน
ครับ
อร่อยลิ้นอิ่มท้องอร่อยหูด้วยดนตรีพื้นเมืองครับ
ครับ ขอเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องนะครับที่อยู่ในพื้นที่จังหวัด พะเยานะครับและพื้นที่อำเภอเมืองหรืออำเภอใกล้เคียงนะครับ มาท่องเที่ยวนะครับมาชิมมาช็อปแล้วมาแชร์นะครับว่า จังหวัดของเราเนี่ยกวานพะเยาเนี่ยตลาดของเราเนี่ยมีอะไรดีๆให้หลายอย่างไม่ว่าจะเป็น สล้อซอซึงหรือร้องเพลงพื้นเมืองนะครับ แล้วก็ต่อไปนะครับผมจะให้มีการสาธิตหรือเชิญนักเรียนนักศึกษามามีพื้นที่การแสดงตรงนี้เพื่อสืบสานวัฒนธรรมของล้านนาของเราครับ ครับผมสวัสดีครับ